สวัสดีครับร้าน Thaidee homemart ครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องรีวิวนะครับตัวของ Bosch นะครับเป็นรุ่น GKS18V นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับเป็นเลื่อยวงเดือนเครื่องเปล่าไม่มีแบตนะครับ ตัวนี้ทางร้านแกะไว้แล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่าสินค้าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อีกเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่Bosch นะครับเขาจะแปะใบรับประกันอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับ ตัวนี้ตัว มีคู่มือนะครับ ตัวเครื่อง มีใบให้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีรั้วนะครับ มาดูที่ใบนะครับ ตัวนี้ขนาด 165 มิลนะครับ แล้วก็รูใบอยู่ที่ 20 นะครับ ตัวฟัน ไม่ได้แจ้งมา1 2 3 ตัวฟันเป็น 12 ฟันนะครับ ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ นี่ สูงสุดได้ถึง 50 มิลนะครับ แล้วก็ปรับเอียงซ้ายขวาได้นะครับ ได้ 50 องศานะครับมากสุด ประแจขันเปลี่ยนใบนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ วิธีถอดเปลี่ยนใบนะครับก็กดปุ่ม ด้านหลังนี้ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะลองตัวเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้ทางร้านใช้ชุดเป็นชุดคิดตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 ปลายๆใช้แบต 2 แอมป์นะครับตัวนี้แบตไม่ได้ชาร์จมานะครับ เป็นสวิตช์ safety นะครับ กดไม่ติดนะครับ ต้องกดดัน ดันไปก่อนนะครับ หยุด auto เลยนะครับ ไม่มีปุ่ม ล็อกสวิตช์นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ สินค้าผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ความเร็วรอบเนี่ยครับอยู่ที่ 3,900 รอบต่อนาทีนะครับ